สบายดีพี่น้อง เอาเจ เป็นอีหยังเจ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ตกเปมขึ้น
เชือกเปขาดบ่
เปขาด
โอ้
ตกสมัคหิน
โอ้ ตายครับ
สิโซหย่อนเนาะ
เห็นเอื้อยบอกว่าอันให้ไปหาขี่ม้าขาวมา มาห่มให้นางว่าซั่น เปขาดพี่น้องนางไปนอนเป
สวัสดีค่ะสุขุมสุคน ไปหาเห็ดมาตอนไปหาเห็ดแล้วก็นั่งหาวดองดองนะจ๊ะ จ้าสวัสดีค่ะสุขุมสุคนคิดถึงจ้า พอพอกับอัมรากากิรัสนีแห่งทุ่งแห่งป่านะจ๊ะ เป็นช่วงในช่วงอยู่ในป่าจะเฮ็ดออก ไปหามื้อเช้าเนี่ยคือเพ้นเจ็บแอว คือว่าสงสัยพ่อเฮ็ดแล้วลืมเจ็บแอว มาหอเทียงแล้วว่า <laughs> ลูกก็แบกได้
เมื่อคืนนี่ไปหาเห็ดตั้งแต่จักโมงเจ
แต่
สี่สามมันคือไป
ตีห้า แต่ดึก
ไปหาเห็ดปวกตั้งแต่ตีห้าได้หลายบ่
ได้พ่อแกงจ้า
ได้ประมาณโลหนึ่งพี่น้องหางกะล่างแล้ว
โอ้ ย เกิดมาบ่เคยไปหาเห็ดเนี่ย เป็นมืดไปงมหาพ่อหัวงูพุ่น เอ้ย ครั้งแรก ย้ายมองชอบไปเก็บเดินหัวเทียนบ่ได้ไปจ้ะ
บ่ฮอดจ้ะ
บ่ทราบ แต่ว่าสลอยนี่เนาะ
เหมาะมันไปบ่ฮอด
แต่คือว่าไปจ้ะ
ไปหาเห็ดตั้งแต่เช้ามืดพี่น้อง
เจ็บหัวเข่า
ขี่รถไปเบิ่งดู
มาเลยเจ็บหัวเข่า
ได้
อีตาหยดไปหาเฮ็ด
จ้าจัดงานจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเอาบุญร่วมกันจ้า
จัดงาน
สังฆทาน
จัดงานสังฆทานพี่น้องสังฆทานแล้วก็เฮ็ดต้น
โดยเลี้ยงพระ พรุ่งนี้จ้า
อยู่เถียงเอื้อย
วันนี้ก็เตรียมงานค่ะ
อยู่เถียงนาเลยพี่น้องจัดงานอยู่เถียงนาเลย
เฮ็ดแล้วนะกระพูดละขวดแล้ว สิไปขวด
เพราะว่ายามนี้ก็อยู่ไร่อยู่นานะบ่ได้เข้าบ้านก็เลยเฮ็ดอยู่นา
ขวดแล้วนะกระปุ้นนะขวดแล้ว
เพราะว่าอันทาสพ่อทาสแม่มันก็อยู่อยู่นาเนาะ
โอ้ยเออทานแล้วหูหนวกบอสไปขวน
ยังเขาสิกินข้าวก่อน
เวลาไปท่ายเพิ่นกินข้าวหลายๆคนละ
โอ้ย
ไปเฮ็ดจังไดจังว่าเปขาด
ไปไปวางอย่านั่งนะผูกเปกับผูกไซผูกปุ้ย
ขาดขาดจะมา
เปขาดนางเจ็บแอว บรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ย
จักแล้วอีหยังอะไรขิมกับมันได้มานั่งนี่แม่สิป้อนนี่
มานั่งเลยมานั่ง
นั่งนี่
มาไหม
มาเลยมานั่งพี่มานั่งพี่
มันเยอะนะใส่ใส่งานทาน
อุ้ยมานั่งพี่ไหม
โอ้ยากอย่างนั้นแหละคือว่าดองดอง
อันนี้เป็นหม้อกระต้มมัด
มันก็เห็นแล้วมันกาลืมจะแอบดูมาเอาทิ้งมาดู
กำลังเตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
มันสิรักเยังตอนมันจอบไปน้ำลังกว่านี้แล้ว
อันนี้หม้อ
มันยังก็เก็บเฮ็ดปลา
ขนม
มามามา
แม่นนี่เอ้ย
แต่คำเมื่อวานหนู
เออ
เป็นบ่
มื้อน่ะเจ้าค้าจะไปสักอย่างน้ำแน่
สายเปกค่ะแล้วมันตกลงมากระทือมาหิน นี่ถือกับพอดีกับอันนี้ลูกก็ไม่อยากขึ้น
แอบกระเท
เปกขาดนี่สำคัญเนาะมันความหนักของมันอยู่ลง
ย เออ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเองแห้งปีน่ะได้ย่าง
บ่สูงก็เจ็บ เฮ้ยตกได้จน โซ่ย้อนผู้เด้อ
เองนะปีน่ะได้ย่างสามคืนบุเธอไปขาดนั่น
พัดใหญ่
เออ ลงใส่ดินแกน
พันละพันใหญ่อะ
จะไปวางยาฉันสิไปจูดไฟ
มันอยู่ในสาย
หน้าห้องน้ำนั่น
มามามากินข้าวมา
แล้ววันนั้นไปอาบน้ำเลยนะไปนอนเล่นทันเด้ นั่นกวดไปกวดมามันตกทุ่มลงลูกก็ไม่อยากขึ้น
เขาลองคลองก็ว่านี่
โมเมนต์พีเฮ็ดติเจไปคำคำมืดมืด
บ่ได้เลย
บ่จ้ะ
พี่กงใหม่ตัวตัวมองเที่ยวเพชรบ่จัก
โอ้ยสายเปกขาไอ้โทษพี่สาวๆนะจ้า
เองนะเฮ้ยพี่นะ นอนเปนะเฮือนประเสริญเขาผูกในตารางผูกสูง
โทษคนไปผูกเลยไปผูกสายผุย
บันเดินของผัดงัวนอนในตารางอ่ะเต้นเต้นตบตบลง
สีน้ำกระปุ้นพี่นาง น้ำกระปุ้นไก่จะอันเดียวไก่อันนี้ก็จะเป็น
ไก่
ซุปเปอร์ตีนจ้าซุปเปอร์ตีนน้ำลายแสบแสบแสบ
อ๋อ น้ำลายลงน้ำข้าวปุ้นเบิด
ต้องใส่
เตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเลย
ไปล้างมือก่อน
ทางนี้ทางนี้ก็กินข้าวก็ตำมะฮุ่ง
เด้อ
ไปล้างมือก่อนนะคะมือจก
ตำมะฮุ่งแกงไก่พี่น้อง
ไม่ได้เห็นอัน
เห็นหรอ
ว่าจะมาห่อข้าวต้มขนมบ่ได้ห่อจักหมกเป็นแล้วอย่างมากินมาชุ
หายใจนะ
เจ้าแม่ว่า
เจ้า
สังฆทานอยู่นา เพราะว่าธาตุพ่อเพิ่นอยู่นาเนาะ ก็เลยเฮ็ดอยู่นาบ่ได้เข้าบ้าน มื้ออื่นตอนเที่ยงตอนเพล
สบายดีพี่น้อง ไอ้บ่มีเฮ็ด
หลวงหลายคนนะจำนี่เบาเนื้อขปุ้นนะ
ในใส่เนี่ยเขาพูดนะ
ไปฆ่าอีไก่นั่น
โอ้ยเอาอีหยังเห็ดตาจ้ามาลาจ้า
มินาตีน
มันจะตีน
ตีนเป็นรอย
เออตีนเป็นร้อยไก่น้อยก็เป็นพันหมดจ้า
ใครเนี่ย
ข้าจะเจ็บแอวเดาเดือดเดือดอยู่
ต้องใส่ไปเห็ดยัง
เป็นแต่ว่าให้หมู่ได้พี่น้องอามาลาดักกะดี
ต้องใส่ไปเห็ดยังให้ให้หมูมา
เพิ่นไปหาเห็ดบ่ได้หาเห็ดดอกพี่น้องหาแนวอื่นก็เลยเจ็บแอวกระโทษว่านางญาติเฮ็ด
เฮ็ดหาเฮ้ย คันท่าเฮ้ย
ผ้านี่นะจะจะ
รุ่นนี้น่ะไปเฮ็ดมากว่าบ่แม่น
เออ
ยูทูบ
น่ะหาเฮ็ดนะ
ไปหาเห็นจังเลย หาไม่ค่อยเห็นตัวสัญญาจะห้องโม อามีตัวไม่ตัว เอ้า
อ่ะ
นี่นี่ไหน
เอากระหยาดเนาะพี่น้องอามาลาไปเห็นดูกระหยาดแต่ว่า
เอ้า เออ เออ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 
เออ
เดี๋ยวมันอย่างงี้
ถ่ายในห้องกัน
มันน่ะแล่นมาก่อนแล้ว อีเบิร์ดมันได้ยิน
อีห่านี่จอบหมู่ไหน
เอ้า
ไปก็ไปกระจอบอีห่าเนี่ย เห็นหมู่แกมันลุยโลด
ไอ้ก็เกี่ยวมึงเด็กมึงมามีดฟันมือมึงแล้ว
มันเอาแต่ก็พูดเดียว
ญาติเฮ็ดกันอยู่ในป่า อามาลาปล่อย อ่ะอามาลาเห็นดูเนาะพี่น้องกระเป๋าแต่ว่า
บอลละตาดี
ไปบ่นุ่งไปเพิ่นพอดี
ไพ่เบิร์ดมึงเอา
บัดแจ้งมานางไปของนางมาเนี่ย
นางอามาลาตามลังฉันจ้ะพี่น้องบัดนี้
สู้เข้าไปนะทุกคนน่ะมาแล้ววอนก็มาแล้ว
บ่ต้องหาเห็นมื้อเช้านี่จ้ะ
ไปหาเห็ดก็ถือโคมไฟไปซ่อง
ญาติกัน มีที่บ้านกัน
ไปแต่เด็ก
เอาไปแต่เดือดกับมันบ่เห็น
สิมาเลยมันกิรีผัวก็ไป
เอ็นนะเขาก็เตี้ยข
หนุ่งเลยเนาะ
แล้วผัวแม่นดี
ลวกขลวกอ้อนมาสิเมื่อยเด้อเฮ้ยมาใส่อ้าว
ๆมาเห่าเขา
พี่นางกันไปให้เฮ็ดอย่าไปแต่เช้าเด้อโอ้ยนั่งอยู่นั่งหลาไปแต่มืดไปงมหาที่หาพ่อหัวงูจากมือ นางบ่ค่อยไปดอกข้างเทื่อเลย ไปต้องไปย่ามบ่ายหรือย่ามค่ำพี่น้องมาหาง่าย
พ่อปลุกแล้วมัน
มันโดนอากาศมันโดนความชื้นอันนี้นะอบอ่ะ มันอบมันเอานะมันออกมันใหญ่ไว้มันโดนแสงแดดนะ ไปหาย่ำเช้าน่ะบ่ได้มันยังจูมอยู่
ล่างอัน ล่าง
มันสวยนะมันใหญ่ไว้มันใหญ่เนาะ
แม่น
ล่างโคกมันขี้ต่ำ
ยังมาเช้ามันกำลังพ่นเข้าไปย่ำค่ำย่ำบ่ายน่ะโอ้ยมันจังกรุบแหละ
โอ้ยจะได้สิมาฝนมาบ่ายเนาะมัน
คนละบ่ได้ออกจากป่า
เราจำเมื่อไหร่
จำ
ทำไหม
เอามาครบ
แล้วเจ้าเฮ็ดบ้านเฮาที่เมื่อเลย
พี่นางมาได้มากินน้ำข้าวปุ้นน้ำกันจ้าน้ำยาไก่
เมื่อตากต่อก่อนเมื่อตอบ
สีมือเจอำมาลากากี
ป้าตีน
อ่ะนาง
นางจะเป็นคนเห็ดนะจ๊ะ กินได้บระเทศถิ่นจ้ะ
ตายตายตาย ตายตาย
จะ ตาแล้วเจ๊ จะไปฮุบถิ่นให้ก่อนมัน
แซ่บบ่แซ่บบ่ได้ก็สิได้หุ้มเมื่อแหละขน้อยบ่ได้ถิ่นแท้
เนาะขน้อยเพิ่งมากินเงื่อนดอก เอาเสียดาย เมื่อไหร่ก็ยิบเช้ากินตีแล้วก็มันยาก
ได้
เออ
ของเลยเสียดายของใช่แล้วว่าเท่ถิ่นไว้ดอกคือ
เอาคือบ่ต่ำพริกกระเทียมก่อน
เนาะพองูอ่วยเอาไปก่อน
เขาว่าตำรวมกันมันจะเนื้อมันจะเผ็ด
อันกระเทียมเธอตีสิบ่
อ่ะอามาลา
ใส่กระเทียมแกแล้วบ่
แกเลย ในใจบุก็เอาไปของคอ
ตัวนึงยังเหลือ ตัวยังของข้อยังอยู่ทงเหรอ
ตามทางไปลูก มองมันละลายน่ะ
ยังเว่าเรื่องเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
โซเล่เรื่องเฮ็ดพี่น้อง
เห็ดกำลังออกจะต้องคุยเรื่องเห็ดนะคะ
ไม่นานแกนี่
เฮ็ดปวกกำลังออกลายพี่น้อง
มันยังไม่กินจ้ะ
มันสิได้บ่เก็บถั่ว
กินแล้วนะว่าจะไปหาหลอกเบิ่งอู้ขาเจ็บแอว
สวยน้อย เดี๋ยวสวยน้อย บ่ได้
เนื้อไก่
กระถ้วยน้อยแล้วเฮ้ยแต่ว่าถ้วยใหญ่แล้ว
ที่บ่ได้บ่
พักอะไร
เจ๊เอามาไปบนอะไร
ผักบัว
เสียวใส่กันแล้วกับพักอัน
ได้อยู่ผักบัว
แล้วจะไปเอาสินแน่
เอาคืนมาน้ำกันจิมาไปกับมันอีกแล้ว
อันนี้ไปหาเห็ดนะ
น้องโบ
รีบเสียงบ่
แล้วอยากเอาไปยีบอีกสองผืนนะซื้อมานะ
เจ้า
ไม่ใช้พื้นละเจ็ดแสนเลย
เจ้านุ่งสินุ่งเสือแพ้จัดนะ นุ่งที่ใหญ่
จ้าไปจับนมนาง
เลยจ้า
จับเบิ้งนมมันใหญ่ๆมันแอวกิ้วๆมัน
แพ้โชว์ปใหญ่แบบเนาะ
นมใหญ่ๆแอวกิ้ว
สำเพ็จหมาผู้เด้อนมนาง กระแต่น้ำข้าวปุ้นจ้าแซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะจ้า แซ่บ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 สเปซแซ่บแซ่บ
เตียงเสีย
กระเทยตำหายห่วง
ดึงมากก็ได้พี่น้องจะมาความ เสียดายหน้าขอบคุณ
บ่ได้ห่วงคนห่วงน้ำกระปุ้น
คนห่วงน้ำขอบ
เจ้ามัน
คุณพี่น้อง
บ่ได้คือกับเทยแต่บ่แม่นว่าเขาจะแต่งขึ้นนุ่งสินุ่งเสือ เจ้าอย่าเว้าแบบนั้น
สิบอกว่าได้ได้กระเทยกระเทย
เนี่ยนี่เลิกเขาเจ้าเลือกกูมาดิกับหัวกันคันมานี่เจ้ากับพวกเจ้าจะไปเสริมเอาบ่
จ้า
เออนี่แน่
ทาซิลิโคน
คือเลย
โอ้ยเกือบกูจะพักก่อน
เนื้อไก่
ได้
ใส่เนื้อไก่ลงแล้วค่ะในขณะนี้
คือไปเสริมมาบอก
เจ้าอย่าเว้าว่าตัวเองเป็นกระเทยมันบ่แม่นข่อยเบิ่งมันบ่คือแล้วผิวพรรณเจ้ากับมันก็ต่าง
เราเคยกินไหม
เออใส่แพร่เบี่ยงโตเข้าไปโอ๊ย
โอ้ยอย่าย่องง่างงั้น
ข่อยบ่ได้ค่อยเอิ้นอ้ายเด้อบ่แม่นเว้าคันบ่ลงแท้
เอิญจังในการนั่นแหละจังเลย
นางหยังนางหยังก็วันใหม่หมู่เจ้านะบ้านเฮือนนางการเฮ็ดติ๊กติ๊กเด้นางหยังก็
สีวะ
นางหยังก็เออ เออเราบ่ค่อยคือ ก็บอก มาเฮือนนางคันนั่นเด้ เออแล้วพ่อแล้วก็พ่ออยู่มันบ่คือเด้
มันบ่คือ
เออ อันนั้นแนมนะ บ่ แต่เราก็ เก็บหมดลูกแม่มาจ้ะ
มันลูกยอดนะข่อยว่า
เอากะทิคือไปใส่ก่อน
โอ้ยบีบเลยเจ๊
ฮะ
บีบยุ
ไปอย่าหน่อย
อืออย่านวดนะ แล้วก็บีบ
โอ้ยเมยยังไปเอาสีมะขาวมาให้ บ่แม่นแล้วกินตำมะฮุ่งดูมาลูกย้อน
เออ
แล้วกินตำมะฮุ่งดูแล้วมาลูกย้อน
อืม
ขากบ
ยังคือยิงน่ะนะ
แล้วไปดูแล้ว
ใส่กะทิ
แต่งก็คือ
พอแล้ว
กะทิจ้าไม่ใช่กระเทยหรอกค่ะ กระเทยเป็นคนเทกะทิ
ที่แต่กระเทยเท
น้อยน้อยแม่แล้วครับพ่อแม่ นั่นแหละแม่ชวน
ไปเห็นเสียงใส่ข้าวไปยาข้าวมาเก็บ ดาดามาเห็นเสียงไปสิยะเอ๊ะกูกับว่าอะแล้ว ไปเห็นเสียงใส่ข้าวกับหัวจนเหนียวเฮีย มาคนเดียวเลย
ป่านนะเฮาสิสีเพิ่นแล้วว่าซั่นเพิ่นบ่เฮ็ดเชียงเฮาก็ได้ดอกว่าซั่น เฮาสิจับเพิ่นฉี่อยู่ว่าซั่นอีป่านว่าเออ เฮ้ยเรามาจะใช้แล่นหันนะลูกมาแต่เอาขี่ม้าขาวนะ มวยยังบ่เห็นอยู่ เก่งๆมา
คือเป็นตะเพชรแท้
มันน้ำมูกมันสิสโล
เรามาจะใช้ก็เดี๋ยวย่ำรถ
สูตรอมรากากีจ้า แซ่บแซ่บสูตรอมรากากีจ้วยนะพี่น้อง ครัวแล้วก็พาดแม่มเส้นรสดินแซ่บยันนรกพระเจ้าหอดสวรรค์กึก
ตายแล้วก็เจ้าและโคกันทานนะ
มาดิ
เอ้คนเดียวกับจุกจุก เอาสับคนเจ้างามเลยไอ้
งานเด้อจ้า
ส้มตำก็จะใส่ ใส่หน่อยๆจะเป็นเบาหวานพอ
เราผันยังน้อยเจ้ายงยง
แม่นกระปุกยังเจ้
กะปิ อย่าให้นางรีวิวเถอะแค่รู้ว่ากะปิก็พอ
กะปิพี่น้อง
ใครของเขาเสียวไปละ ปีเวียด
ใส่รสดีน้ำตาลตามด้วยกะปิพี่น้อง สูตรนี่คือสูตรของอำมาลากากี
ใบอันนี้จะเมื่อกี้ใบกี้หูได้
สูตรสูตรสามโลก สูตรนี้มาจากสามโลกนะจ๊ะ
ใส่กะปิหลายๆคือบ่ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง
กิน นางไม่กินปลานะคะ
ปกตินะ
ก็กินด้วยจ้าสตาร์หอมหงยังก็สนหน่อย
ปกติสูตรลาวๆต้องใส่น้ำน้ำปลาแดกน้ำปลาร้า แต่นี่บ่ใส่น้ำปลาร้าแต่ใส่กะปิแทนพี่น้อง
อ่ะมันสิบ่เค็มบ่สูคือหลายแท้
บ่เค็มดอก
แซ่บจ้าสูตรอเมริกากีจ้าแซ่บยันนรกพระจ้า
แล้วอะไรกินเนี่ย
จากแล้วค่อยล่าง
ล่าง
ผงนัวได้คือบ่ใส่
อยากแซ่บอยากไม่มีผมต้อง
ผงชูรสพี่น้อง
อยากเห็นนะคือสกาว่า
โอ้ยเจาะหูน้อยโพด จับสีกรถ นี่แน่
มันบ่จะออกเนาะ
<laughs> อันนี้คือผงนัวพี่น้อง ผงชูรสนั่นเอง ใส่บหลาย
อย่ามาหลายเถอะจ้ะนะมันบักหลายเต็มหมอกไง
ใส่ใบมะกรูด
กินแล้วสวยกินแล้วรวยต้องสูตรอมรากากีนะจ๊ะ
แนวมันแนวมัน
แซ่บยันสามโลกละค่ะ
ใส่ใบมะกรูดหอมๆ
กินกับว่าพี่บ้า
หลังจากที่คั่วแล้วพี่น้อง
ขวดแรกก็ใส่นี่จ้า
ปันให้ปุ้ยเด้อ
ใส่หม้อต้ม
นางมานะ
ซุป
ปุ้ยไปตูบนายผู้ลูกแม่น่ะ
กระดูกไก่
ไอ้ปันกินอีปุ้ยนะเห็นทางแต่ในไซพรจะเอามาให้
ซุปเปอร์ตีน
ด้านหลังก็สิแม่นทีมงานรอกิน
แซ่บแน่นอนจ้าสูตรอมรากากี ราชินีแห่งสามโลกแซ่บแน่นอนแซ่บยันสามโลก
มาเถอะทำนะลุง
ล่างลงไปเจ้
ปุกน้อยๆนะสี่อันตัวซื้อหกพันบาทตะกี้เยินเจ็ดเนาะ เยินเจ็ด
จ้า
ข้างลงแต่อันบักหินและอัน
ผ้าถุงมาจากเหนือ
จากเชียงใหม่เชียงรายพระจ้า ข้าเจ้าเป็นกระเทยเชียงใหม่ มันบ่เต้าใดแล้วก็เท่าแล้ว แซ่บจ้านวล เอาเบิ่งคือไปตามแซ่บแท้
เจ้าของเฮ็ดเอง
อุกะทิคือบ่ใส่มาใส่
ท่านได้ลงลงกะทิแล้วก็อันนั้น
เอากะทิมาใส่ น้ำมันก็สีขาว เข้มข้น
โอ้ยเขาสิว่าเป็นหยังเด้บ่
กะทิจ้า
เต่าบ่ทันมาเลย
นัสิบารีวิวนะจ๊ะนักกะสิบังไว้
เต่าอยู่เที่ยงเสียงมันยังขัง
กะทิกะเทยกะทิกะ
เขย่าหรือบ่นาง
เขย่าแล้ว
หมอใหญ่หนึ่งเบิร์ดกระปุกหนึ่ง
ลากมันมันยังย่อยนะเฮ็ดจูงลาย
ล่างใส่เจ้
โอ้ยอย่าโพดอย่าโพดไรสิล่างใส่ให้ไหม
โอ้ยน้ำมันหน่อยนี่
เอามันขนนะเฮ้ย อันนั้นใส่น้อยนึงแล้วกัน
เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มเป็นตะกินแล้ว
เขย่าแล้วก็ ใส่น้ำเข่านะเฮ้ยมันสิสมโพธิของเพน
เนื้อไก่น้อยไป
ไก่ตัวหนึ่ง
ขาไก่สามโต
ไก่ตัวหนึ่ง
โอ้ยเอกจับไข่ตัวนึงก็มาแต่หาเฮ็ดเฮ็ดแต่กระสอบ
ไว้มันตายห่าบ่เนาะ
ไปสิยิงให้แบบยิงมันก็บ่ยิง มันสิไปตัดหญ้าใช่แล้ว อยู่ในคอกเองนะจักโตได้เอง
มันเดือดกระปงได้แล้ว
โอ้ยลูกตอกมาส่งแพง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ยั่วๆจ้า
ตักตีนขึ้นมาเบิ่งดู
แซ่บแน่นอนจ้า ซุปเปอร์จ้าซุปเปอร์น้ำยาไก่
น้ำยาไก่กะทิพี่น้อง
chicken จ้า chicken น้ำยาไก่ซุปโปรตีน
น้ำยากะทิตีนไก่พี่น้องเอ้ย สูตรของเจอัมรากากีคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
ต้องผ่านปากนางก่อนแล้วนางต้องซีมเบิ่งให้เบิ่งก่อนว่าแซ่บจริงหรือไม่
คลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้พ้อกันคลิป ตอนกิน
มันลวกปาก
มันเค็มนั้นบ่แซ่บเจ้
มันลวกปาก
อย่าว่าตีสีมือเจ้าของกินบ่ได้
แซ่บปรำแซ่บเปลือแซ่บยันนรกหอดสวรรค์
แซ่บในสามโลกพี่น้องเอ๋ย จบแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้
แซ่บมากินน้ำกันนะจ้าพี่น้องสบายดีจ้า
มากินน้ำอัมมะลากากีแล้วพี่น้องเอ๋ย